ก่อนครับ เอาไต้หวันครับโอ้จังหวะนี้ลั่นเองครับ เฉินยิงฮุยครับเสียสมาธิไปครับ
คือเห็นผู้เล่นของไทยวิ่งกดดันมาด้วยแหละครับนี่มาดูจังหวะนะครับของทางสวรักษ์ <laughs> น่าได้จริงๆครับถ้าเอาบอลลงได้ดีกว่านี้นะครับ
หลักไม่ดีด้วยนะครับ ถลำไปนิดหนึ่ง หาครับโอกาสของไต้หวันจังหวะนี้ ยังมาเข้าทางครับอรพิน อรพินเปิดขนานเส้นขึ้นมา สวรักษ์ครับแตะยาวครับบอลออกข้างไปเองครับ
ก็เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วนะครับ สวรักษ์เพ็งงาม
ที่ผู้รักษาประตู ชัยมิงจุง ปานชินอยู่เปิดมาไม่ดีครับจังหวะนี้ไทยตัดได้ แล้วหยอดเข้ามาจะให้ธนิการลึกเกินไปอีกแล้วครับ
ให้แรงไปหน่อยครับณัฐวดี วันนี้ต้องมาจับคู่กับนิพาวันนะครับ โอ้ดึงช้าเลยครับผู้รักษาประตูของไต้หวัน เนี่ยก็ไม่เร่งนะครับ